สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JiCho Channel นะคะ วันนี้ก็ ปึ๊บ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 นะคะ อยู่ที่สุรินทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ถ่ายอยู่แถวสุรินทร์นะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ วันนี้ก็พามาดูบ่อส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูงานหนักนะคะ หนักจริงๆค่ะ
คน
อ่านี่
อยากหากินแล้วครับ
ผู้ใหญ่ยาวกำลังลวกไก่นะคะ
เจ้าของบ้านเป็นบริจาคมาก
โอ้ยนะคะ
โอ้ยยังเก็บอยู่เลยนะครับ
อ่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขณะนี้เวลาบ่ายแล้วมั้งนี่
บายบาย
บ่ายแล้วจ้ะ
เพื่อจะเอาผักตบขึ้นเสร็จขึ้นมาเสร็จก็กินข้าวพอดีหรอวะ
แล้ว เมนูอะไรพี่เก่งวันนี้
ต้องถามท่านผู้ใหญ่เพิ่นจะทำยังไง
ต้มยำไก่ปลา
ต้มยำไก่ปลาได้ปลากระเมนตัวเนาะไก่ปลาอย่างนี้ดิ
ต้มน้ำปลานะครับมือ
ต้มยำไก่ปลาครับ
อ่าต้มยำไก่ป่านะคะ
สูตรท่านผู้ใหญ่ยาววันนี้ได้อร่อยกันทั่วหน้าแน่นอน
เดี๋ยวเราจะรอชิมกันนะคะ
โอเคกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาบนน้ำกันนะครับเด้อ
นี่นะคะ
มากินข้าวปลากินข้าวปลากินปลาปลากินไก่ปลา
โอ้ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆสระนะคะบรรยากาศรอบๆหนองนะคะ ผักตบนะคะผักตบนะคะผักตบชวานั่นเองค่ะโอ้เยอะนะคะเต็มหนองเลยนะคะบัตรวันนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะจำนวนหกท่านนะคะ นี่แหละงานหนักนี่แหละกว่าจะเอาออกหมดนะคะตอนนี้ก็อยู่ช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะเกือบบ่ายแล้วแหละตีตีเป็นบ่ายเลยแล้วกันเนาะติ้งไม่ได้ดูเวลาเหมือนกันนะคะเป็นบ่อด่วนค่ะบ่อเฉพาะกิจบรรยากาศบ้านๆค่ะนี่ ชอบตรงนี้แหละคือกิน ทำกินข้างสระข้างบ่อกันเลยนะคะนี่ พ่อครัวนะวันนี้พี่เก่งจะเป็นพ่อครัวค่ะ
ไก่เพิ่นก็อ้วนอ้วน วาสนาปากอยู่มาหอดเขามีไก่กินพร้อม ไก่อ้วนมาก
โอ้เดี๋ยวลงของเพิ่นในย้อนไก่นะ ฮะ
ฮะ
โอ้เดี๋ยวลงของเพิ่นในย้อนไก่นะ
แม่นเพิ่นมาให้ไก่น้ำก็เลยลงซะ <laughs> เห็นว่าเอ้ย ที่แรกว่าสิบ่สู้ได้ราคาไปมาเพิ่นมาให้ไก่น้ำเออลงซะบัดนี้
นะคะ บรรยากาศค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะฝากท้องอยู่ที่เดิมค่ะส้มตำเขย่าเขย่าเขย่า
เขยาเขยาเรียบร้อยแล้วรอ
โอ้ย
รอ รอปรุงเส้น <laughs> รอลงเส้นอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องใช้ครก
ตอนแรกติ้งก็ว่าจะถ่ายตั้งแต่สับแล้วนะคะแต่โอ้ยวันนี้ มันร้อนนี่ก็ขี้เกียจขี้เกียจจะเป็นคนถ่ายที่ขี้เกียจขี้เกียจนะโอ้ ต้องเรียนรู้จากพี่ยาอีกเยอะค่ะในความขยันนะคะเพราะติ้งขี้เกียจเหลือเกินนะเพราะอากาศร้อนปุ๊บอ่ะนั่งรอนั่งรอก่อนให้มันเย็นๆจักหน่อยนะคะ โอ้หนูคนตา เขาบอกมีจาระเม็ดนะที่นี่อ่ะเดี๋ยวรอดูค่ะ
เป็นพลสเอาขึ้นหลายตัวนี้ย้อนออกจากพลสขย้อนตัวนี้
เอาบรรยากาศรวมๆนะคะ มาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ อ่ะดูกันไปยาวๆเลยค่ะ
ผมเอาหน้างานจริงมาให้ดูเลยครับ
ให้ลงโตเด้อให้ต้องให้ได้พูดอร่อยเด้อ เมื่อวานปลาบึกกับคนละโตเด้
ดูลมนะคะลมค่อนข้างแรง
เขาบอกแต่สองโมง พอลงสิบเอ็ดโมงบ่เอิญ
เลยหมากแดงครับหมากแดง Channel ครับผมโอ้โหอย่าสับดังผมพูดเล่นนะครับพูดเล่นครับมันต้องโป้งแรงๆอุ้ยผมตื่นครับ กระเด็นเด้อผู้นั่งไกล
ไกลเด้อ งามครับจริงเลยงามไปแต่ของคนเห็นเลย
อร่อยไอ้กลุยปืนจริง ไอ้เทือนจ่ายิงเด้อ ไอ้เทือนจ่ายิงอังยิงมันไม่จ่า
จ้าผู้บืนก่อนกันแน่น
จ่าบืน
ผู้บืนเออ
นาดิน
เขาบอกยังต่อเขาแปลว่ายังวะ เขาบอกจะไหนต่อกินแล้วมันดื้อนะเขาวางไหนวะสวยวะ เออ
อร่อยจ้ะ อีอร่อยเป็นเป็นตาจ่า เออน้องของขวัญ
มันเฮ็ดหยังบ่ฮู้
ค่ะ นี่คนแกะกระเทียม
ทุกทีละ เจ๊ที่ก็กว้างรอ
เราถ่ายทุกอย่างจริงๆค่ะบรรยากาศการทำกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อทำกับข้าวมากินน้ำกันค่ะ ถ่ายบรรยากาศยาวๆนะคะ แบบธรรมชาติธรรมชาติลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะนี่ อีกฝั่งหนึ่งก็ลอกบ่อไปค่ะ ฝั่งนี้ก็ทำกับข้าว
บ้านนั่นแล้วว่าหงอยู่บ่เป็นหยังดอกมันกินคนละข้ามสองข้ามมันก็อยู่
เด้อเวลามานะพอให้ไว้ๆนะครับเวลาขอ บ่ได้ค่าบัตรบ่แม่นหยังดอกนะครับ
เราเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยว่ะ
โอ้โหบ่เนาะว่าผัวมาหากินอันหาปูหาปลาลำบากนะครับว่าสิได้ไปต้อนลูกต้อนเมียต้อนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
นะ
เฮ้อ
อันนี้ไม่ได้บ่นใช่ไหม
เออวันนี้บ่ได้บ่นนะ
อ่า
ให้ค่าได้มากบ่ล่ะ
อ่าอ่า
โอ้ยลืมหลังคานะ
บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งค่ะนู่นทุ่งนู่นทุ่งนานะ บรรยากาศแบบยาวๆเลยนะคะการทำกับพงกับข้าวนะคะจะได้แบบบรรยากาศแบบครบรสกันเลยเนาะ
น้ำนี่บ่อึดแล้วครับ
ช่างภาพ ถ่ายปลา มือหนึ่งของประเทศไทย โรพิยาไปนั่งตรงเล้าไก่ รอนะคะก็ช่วงรอทำกับข้าวรอ ลอกบ่อนะคะนู่น แอบถ่ายนะ ไกลๆบ่อ
เราอยากเจ้าขโม
คุณครูต้องมีปากกาเด้อ บ่มี
เฮ้อ
ได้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  ออกแล้วคุณครูออกแล้ว ยันยันครูบ่ได้เป็นปากคือ
เอาใจรอดนะครับพี่น้องนะครับ เวลาบ่โดนนะครับพี่น้อง
อีกบ่โดนพี่น้องความจริงจะปรากฏ
ใส่หนึ่งสองโต๊ะ ของแซ่บของนัวนะครับ กำลังเดือดนะครับ
ยังวะ ปลาบ่เหรอ เอาเลขสี่โก้เห็นเลขสี่โก้
ผมผมของไงนะครับผม
ของไงแท้ตัวนี้
ยังล่ะเคบ่
เด็กก็รู้ มีอะไรสภาพ สภาพ แมนเลยนี่แมนเลยนี่
กินยังไงก็แซ่บ
ไปบ้านไหนไก่คนเรือแล้วกินยังไง ไก่ปลาเนี่ย
เป็นแต่กินก่อนแล้วก็นอนเล่นเดี๋ยววะ
การอาบน้ำกลับบ้าน
พูดแล้วกลับบ้านนะครับงานเสร็จแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะครับกลับบ้านนะครับ
เรียนนะครับขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะครับ
โอ้หนึ่งวันหนึ่งวันก่อน
ลอกผักตบเสร็จกลับบ้านกันค่ะ
ในวันก่อนกับพี่เธอก่อนล่ะ
ลอกผักตบไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ
เอาท่านผู้ใหญ่กล่าวอะไรสักหน่อยครับกับจิตอาสาวันนี้
จิตอาสาขอบคุณจิตอาสา
ผู้ใหญ่บ้าน
ต้องบอกว่าอาชีพนี้เข้าและออกยากนะครับ
ครับผมเอ่อนี่ก็
เซียนเซียนเซียนหวานปลาเข้าและออกยากมากเหมือนกัน
ขอบคุณจิตอาสาทุกท่านครับกินต้มไก่เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ
ดูไก่ครับวันนี้ตายสองครับ
ไก่สองพัฒนาการจากเจ้าของบ่อครับผมค่าน้ำใจในการรื้อผักให้นะครับผม
ไปได้ไปดอกได้อมาได้อ
ต้มไก่เด้อ
มามาดอกเด้อเริ่มชำระหนี้ตามกฎหมาย
รอดอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
ยอดครับงานนี้
แล้วก็เย็นเย็นชื่นใจ โอ้เย็นชื่นใจ
มามามา
ไม่ใจอยู่ว่าจะมือสอง
คนหนึ่ง แมนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกคนหนึ่งไปละเบอร์สามลุงยศอีกคนหนึ่งไปดิ
พูดเบอร์สามพูดเบอร์สาม
จับฉลากนะคะ ติงขอเป็นเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลังอีกทีนะคะ
ตาดิ
คนกินก็กินคนหวานก็หวานเด้อเดี๋ยวผมจะกินเผื่อคนหวานด้วย
เบอร์สองเอาดิ
เราจะเป็นฝ่ายกิน
เดี๋ยวผมจะกินข้าวเผื่อคนหวานด้วยครับผม
ได้หนึ่งกับหก
เอาแล้ว ตาบอกจัดก่อนแล้ว
ไป ทำอะไรเรามีความสุขทำไปเลยพี่น้อง
ครับถูกต้อง
แซ่บปะตา
แซ่บแซ่บมีความสุขแต่เบียดเบียนผู้อื่นพอแล้วใช่ไหม
ทุ่มนี้พอต้องย่านโควิด
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้ดูแน่นอน
กินข้าวเด้อ ตักกินเลย
มีมีไอ้ถ้วยปะล่ะ
มีมีมี
ใครจะไปกินด้วยไหมตักถ้วยใหญ่ไปนั่งตรงกลางเลยดีบอ
เรื่องสุดท้ายเขาจะได้จะได้เบอร์หนึ่ง
นั่งกินอยู่นี่
มันมันถ้วยไม่เยอะตักถ้วยใหญ่ไปกินนั่ง
เลือกกันครับวันนี้
มามามากินข้าวกันเร็ว
โอ้โหแกงป่านี่เขาเรียกแกงป่า
เขาแกงป่าครับ
ใช่ครับนี่ของแท้แน่นอน
เป็นป่าจากอเมซอนนะครับผม
ดูดีๆนะครับใบอะไรอย่าดราม่า นี่ใบอะไรดูดูนี่
มัน
ใบมะละกอ
เรียกใบมอน
ไดมอนเออ
อย่าดราม่าเรียกแกงป่า ใบกะเพราป่าไก่ก็ไก่ป่า คนก็คนป่าเฮ้ยไม่ใช่ คนเมืองคนดีคนดี
เอาคนดีด้วยคนเมืองแล้วคนดีอีกโอ้ เอาจัดไปครับผม
คุณจะพูดมานะให้ให้ก็ให้ไป สวัสดีพี่น้องประชาชน
ครับผม
ไม่สวัสดีทุกคนไงเรารักทุกคน
สวัสดีทุกคน
ไม่ต้องใช้เสียงสองใช้เสียงหนึ่งก็พอ
ทุกคน
ไม่ไม่ปกติเสียงผมมันอย่างนี้อยู่แล้วไงข้าวเจ้าก็มี
ให้คนให้ผู้ชม
อยากกินข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าผมกินบ่อย
จ้าจ้าจ้า
วันนี้มาดูเขมรกินข้าวเหนียวครับ พี่น้องโอ้ยจับแอบ
นู่นร้อนๆด้วยพี่ยาสด
ดูนะดูนะ
มันก็แซ่บแต่ยึดมันสี่ละ
เออกระบี่ของเราเลยนะมันเลย
ครับครับ
ด่ายิงวะด่ายิง
ร้อนครับเป่าเป่า
โอ้เฮ้ย
ครับผมอยู่รอไม่เบิ่ม
โอ้ย โอ้นะ
เบอร์สามอยู่บนนี่อยู่มุมนี่พอดีบ่ต้องใส่ดอกแพ้
เป็นจังไดแกงไก่เสียบนะบ่
ตีนพอดีเลยมองเขามองอยู่ห้องแหก
โอ้โลกมองแห้งแห้งหวานเลย
เอาไปวางข้าวสิ
กินเลยพี่น้องเด้อกินก่อนแล้วคนต้มบ่ทันกินอยู่
วางรอบสอง
กินหลังนะครับเสียบบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อ
แซ่บคือเก่า
ผักเยอะผักอยู่ผักอยู่มันยืนยากเด้ล่ะมันหวานไปบ่ไกลเด้ล่ะ
เป็นผักเลยน้ำเพียงหัวเข่า
ตามก่อน
มันเมื่อยจากของ เสียบบ่ล่ะ
แซ่บอยู่แต่ว่า
ส้มตำ
บ่ต้องตักไม้เอาถ้วยนั้นมาเลยนะ
โอ้สนะสวยนี่จะได้บ่มีคนกินพี่น้อง
ตักไปว่าสิไอ้คนขึ้นบ่มีคนขึ้น
ตักไว้เป็นกองกลาง
กองกลางเอาไว้อ่ะ
มานี่น้ำกันนี่เหรอมามา
อื้อหือ
ไอ้ตุ๊กไก่คือบ่ครับผม มาอืม เอามาเอามาเอามา
เอาชิมต้มไก่สิ
ใส่มะนาว เออบ่ต้องบอก เสียบว่าเสียบ เออ บ่ตาแดงนี่มามาขึ้นมานี่มา นี่น้ำกัน
ยายาเป็นไงคะฝีมือตัวเองวันนี้
คือสีเสียบแน่อยู่ แซ่บคือเก่าเด้อ
อุ้ย
กินกันจ้า
อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดินอื้อ เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะ หกคนนะคะ เรียบร้อย โอ้ยไก่ติดฟันเนาะบัดนี้ นี่คะ ไก่เราก็ถือมาด้วย
เอาเลย
อืม
มาเลยทั้งหมดไล่มาเลย
วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะอืม แซ่บ อืม ถ่ายแบบยาวๆเลยนะคะวันนี้ เอาเตรียมพร้อมค่ะ ไป เรียบร้อยหนึ่งแห เอ้ยเรียบร้อย เอาค่ะเรามาลุ้นนะคะว่าจะมีที่เด็ดอะไรหลังจาก หลังจากลอกไอ้ ผักตบไปแล้วนะคะอ่ะ มาลุ้นกันค่ะ
โยกแล้วนะครับมีไฟแล้วนะครับ
เอ้ยนี่เอาดูตรงนี้แหละ ใครจะขึ้นก่อน ยาวๆนะโอ้ยจระเม็ดขึ้นแล้วค่ะนู่ ขึ้นก่อนเลยนู่โหย โอ้โหย กี่ตัวแล้วเนาะมันอ่ะเออจับโยนไปก่อนเออโอ้โหจระเม็ดเออโอ้ยนี่นี่เอ้ยเอากล้องไหนแล้วเนาะนี่โอ้โห รอดไม่รอดโอ้โหดูจระเม็ดนะคะโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วอ่ะ โอ้ยฝั่งนู้นจระเม็ดหมดเลยนะคะนู่นนู่นนู่นอ่ะ นี่มาดูของผู้ใหญ่ค่ะ เอ้ยเอาแล้ว ได้ไหม อ๋อ นะคะป๋าไปฝั่งนู้นหมดหรือเปล่านะ เอ้ย เออนี่ได้ไหมผู้ใหญ่ เอ้ยผักตบโอ้ได้นะคะนี่โอ้ยจระเม็ดอือหือจระเม็ดค่อนข้างเยอะเลยโอ้โห เอาแล้วหนู ตัวประมาณตัวเกือบโลนะคะตัวเกือบโลนะคะ โอ้ยลากผักตบหรือลากจระเม็ดไม่รู้นะตอนนี้ อือหือ เอาแล้ว นะคะ เอามาลุ้นกันนะคะกี่ตัว รอลุ้นนะคะผู้ใหญ่ดึงไม่ขึ้น โอ้ จระเม็ดนะคะหนู
ขาดแน่เลยดูมันเสียงมันกรึบกรึบกรึบเลยเสียงนี่ เสียงไม่สนอหูเลยเสียงมันกรึบกรึบกรึบเลยเห็นนี่
โอ้โห ห้าหกตัวอยู่โอ้ยเจ็ด
ดึงสวนเลย
ไซส์กำลังดีเลยนะคะน่ะ
กรึบกรึบต้องดึงสวนเลยไม่รอดแน่น้ำไหลรูแน่เราดูเลย
แหมีขาดอะ
แน่นอนล่ะครับเสียงมันดังกรึบกรึบกรึบขนาด
โอ้ยดูเสียง
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
โอ้ยปิรันย่า
ไหวนะครับระวังนิ้วนะครับผม
สรุปก็คือเจ้าของบ่อก็ ให้ค่าน้ำมันรถคืนนะคะเป็นสินน้ำใจนะคะ
น้ำใจ
อ่ะนะคะ มาสนุกสนานด้วยกันค่ะ <laughs> วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากประมาณเท่านี้นะคะ
หกคน
เอา
หกคนเดี๋ยว
อืม ควรเอาเป็นตัวควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามที่ตัวเองนะครับเจ้าของบ่อที่ให้
หกคนมันบอ หนึ่งสอง
เอาไว้ก่อนที่หว่านเนาะ ก็ยังมีน้ำใจที่ให้พี่เซียนแหเนาะก็อยากให้ เจ้าของบ่อท่านอื่นก็ที่ดูไว้เนาะ เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นแนวทางแล้วกัน
อ่านะครับไป วันเดือน โอ้ยคุยเรียงคนหนึ่งไรสามสิบเจ็ด
นะครับถ้าเกิด มันเป็นไปตามที่ตัวเองว่าไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นคนดูแลบ่อเนาะแต่อันนี้มันไม่เป็นไปตามที่วางไว้ก็
ที่ว่าสามสิบเจ็ดหารหก ได้มีเครื่องคิดเลข
คืนค่าน้ำมันให้พี่ๆเขาที่มาไกลๆ ถือว่าเป็นสินน้ำใจตอบแทนโอเคนะครับ
เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดห้าสามสิบห้า
วันนี้ก็
เท่าไหร่
ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจากลาคลิปไป
สามสามสิบเจ็ดมันอยู่ตรงคนสาม
ก็ฝาก
สามไม่เป็นไร
ภาพบรรยากาศนี่ครับผมเรียวสดๆเลยนะครับ
อ๋อนี่นี่นี่
อันนี้ก็จะจบคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนพบกัน
อ๋อไปอยู่น้ำทันมันบ่
ที่หน้าบอหน้านะครับ
มีตรงนี้มันบ่
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง
อยู่นั่นมีสามร้อยวันอยู่นี่สามร้อย
JiCho Channel ด้วยนะครับผม
สามสิบเจ็ดห้า
วันนี้ลากันไปก่อนจ้าสวัสดีครับ
เจ็ดห้าสาม ห้าหกสามสิบ
ลุงเมย์เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืนแบบนี้เลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผู้ใหญ่เบิ้มนะคะก็ให้ ปลามาทานนะคะปลาจาระเม็ดนะคะจากผู้ใหญ่นะคะจากพี่ๆนะคะ <laughs> นะคะวันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ <laughs> ก็ได้ปลาไปกินคนละถุงคนละถุงนะคะ อ่ะบรรยากาศช่วงท้ายนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่เบิ้มผู้ใหญ่ยาวนะคะพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
นี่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 